สวัสดีครับเพื่อนนะ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่คลองส่งน้ำกับท่านโชคชัยนะนี่นู่นอยู่นู่นเลย
ครับเพื่อน สวัสดีครับ
วันนี้หัวสูบปิดเหมือนเดิมนะ <laughs> วันนี้ก็เลยมาลุ้นกันนิดหนึ่งนะ
พวกเราจะมาลุ้นปลาใหญ่ปลาใหญ่
ไม่รู้ว่าจะมีปลาเข้ามาหรือเปล่านะครับนะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่น้ำกำลังขึ้นมานะ ก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวลงไปนู่นน่ะแถวๆนู้นนะครับนะ
อันนี้ทีแรกเพื่อน
ไปเช็คปลาแถวนู้นดูนะฮะ ส่วนมากปลามันชอบไปเล่นน้ำตรงนู้นนะฮะ นะ ก็เดี๋ยวท่านโชคชัยจะหว่านแหลงไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวตามลงไปเก็บข้างล่างนะครับนะ ไป
เพื่อนมาลุ้นกันหน่อยนะจะได้ปลาอะไรบ้าง
อ่ะ โชว์หน่อย
มา โอ้ยปิวแหปิว
โอเค หว่านทิ้งลงไปข้างล่างเพื่อนนะ
มาเพื่อนลงแล้ว
ไหนถุงใส่ปลาล่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ อยู่ในกระเป๋า อ่าโอเคครับนะ ก็หว่านแหทิ้งไว้แล้วเพื่อนนะ เดี๋ยวลงไปเก็บข้างล่างครับ
มา
เชือกไม่เอาเหรอ
เชือกไม่เอาลงข้างล่างเลย
โอ้เดี๋ยวได้กระพงยักษ์ทำยังไงเนี่ยได้ร้อยได้
นะ
อ่ะไปละอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับ ผมตามลงไปก่อนครับ อ่ะเช็คแหหน่อย
หน่อยนะทีแรกทีแรก ทีแรกที
เมื่อกี้หว่านลงมาจากข้างบนนะ
ฮะ
ลงมาเช็คข้างล่างละ
ใช่
ดูดิจะได้สักแต้มไหม
ดูที่จุดทีแรกจะมีปลาหรือเปล่า
โอ้ช่วงนี้ช่วงน้ำขึ้นนะ น้ำกำลังขึ้นเลยนะครับนะ นี่
ไม่มีดิ้นเลยนะเพื่อนๆ
ไม่มีดิ้นเลยนะ เอาไปไม่เจอไป เดี๋ยวไปลุยกันข้างหน้านะนะ
น้ำโคตรลึกเลย
ดูว่าน้ำลึกแค่ไหนเพื่อนเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
เอวท่านโชคชัยนะ เนี่ยตอนนี้ลงมาที่หน้าหัวสูบแล้วเพื่อนนะ อ๋อเอาติดซะงั้น <laughs> ไอ้โต
ไม่ฟังนะไม่เป็นไรหรอก
เอ
มีปลาดิ้นอยู่นะ
เอ้มีปลาดิ้นด้วยก็ว่านะไอ้ติดแบบนี้ยังจะได้อีกเหรอ
ได้ดิ
นั่นน่ะมา
น่าจะปลาใหญ่นะเพื่อนนะมันรู้ดูหน่อย
นะมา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 
มันปลาใหญ่อะ
ช่วงนี้ปลานิลกำลังตีกลับเยอะเพื่อนๆนะ วันนี้ลุ้นปลานิลเป็นหลักอะ <laughs> ปลาทะเลไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะแต่ว่ามันช่วงน้ำขึ้นนะ แล้วก็น้ำเยอะมากนะตอนนี้ขึ้นไม่สุดนะ อาจจะขึ้นสูงกว่านี้อีกประมาณสักฟุตหนึ่งนะเพื่อนๆนะ
ปลาดิ้นเพื่อน
หน้าอกได้นะ วันนี้น้ำสูงครับ
อุ้ยปลาดิ้นครับปลาดิ้น
เอาปลาดิ้นเหรอ เฮ้ยหวานแบบนี้ปลาดิ้นเฉย
อ้าวมีตัวนึงครับเพื่อนๆ
โอ้นี่ไงนี่ไงปลานิลนะ
ปลานิล
โอ้ใสสวยเลยอ้วนตับเหมือนเดิม
อุ้ยจะล่วงอยู่แล้ว
จะหลุดอยู่แล้วเหรอ <laughs> จะหลุดซะงั้น
จะล่วงอยู่แล้ว จะรู้ใช่ไหม
อืม
เราพวกเราไปเก็บปลาข้างบนดีกว่ามั้ย
อ่าเดี๋ยวไปเก็บปลาหมดเพื่อนนะ
แล้วค่อยมาวันใหม่ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพื่อนๆ
อ่าเดี๋ยวรอท่านโชคชัยดึงขึ้นมาหน่อยนะ ตอนนี้ผมนี่มายืนอยู่ข้างบนนะเพื่อนนะเพราะว่า กลัวปลาตื่นนะให้ท่านโชคชัยก็ลงไปคนเดียวนะ เดี๋ยวได้ได้ผลงานยังไงเดี๋ยวผมค่อยลงไปถ่ายใกล้ๆนะครับนะ
มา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  ปลาดิ้นปลาดิ้น
ปลาดิ้นนะเออ
ไม่รู้ปลาอะไรอะ เออหรือเปล่าผมเรื่องไม่รู้อยู่ไหน
ตะเกอร์ไม่เอานะ
นี่แหละนี่แหละสองตัว
โอ้นี่ไงสองแต้มเพื่อนนะนะ น่าจะเจอปลานิลค่อนข้างเยอะแหละเพราะว่าน้ำมันเพิ่งดันเข้ามานะวันนี้ก็เพิ่งปิดหัวสูบไปนะครับนะ ช่วงเช้านะครับนะ
สองตัวครับเพื่อน
นี่มาอีกสองแต้มครับ
ถ้าบาทก็ร้อย
แหบาแบบนี้ท่านโชคชัยบอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่เข้าวะ
ถ้าบาทที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
<laughs> เออ อย่าถึงกับร้อยเลยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าแล้วกันนะ
เรื่องขึ้นลงขึ้นแล้ว
อ่าท่านโชคชัยบอกว่ามีดิ้นครับนะดูนี่จริงหรือเปล่า ส่วนมากน่าจะเป็นปลานิลนะเพราะว่าน้าๆข้างบนเนี่ยก็จะได้ปลานิลกันเป็นส่วนมากนะครับนะ นี่ไงโอ้โห หางแดงมาเลย นะ ปลานิลเมื่อนะ
นี่ก็มาดี
ปลาหมอเทศเหรอ
นะตอนนี้เป็น
ปลานิลโอเค
ปลานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพื่อนนะ
หางแดงมาเลย นะอ้วนๆไซส์อย่างนี้ทั้งนั้นเลยครับเพื่อนนะ อ่ะดูใกล้หน่อยดูใกล้หน่อย นี่นะ
เนี่ย
บานสวยท่านนุ่นชัยบอกนะแหบานสวยครับ เชือกไม่ต้องนะครับหวานแล้วงมเอาเลย โอ้ยนะนายกขึ้นมาก็มีปลานิลติดมาเรื่อยๆนะ
ใหญ่นะ
เฮ้ยจริงเหรอเขาบอกน่าจะมีไซส์ใหญ่นะวันนี้นะ ดิ้นแรงเหรอ อ่าได้ลุ้นได้ลุ้นละ มามาเดี๋ยวเขาต้องเดินขึ้นมานะเพราะว่าถุงใส่ปลาเนี่ยเพื่อนนะเดี๋ยวท่านชัยก็จะลากแหขึ้นมานะผมก็รอแถวนี้ได้นะครับนะปลาได้ไม่ตื่นด้วยนะ
ไม่อยู่ป่ะนะ
อยู่หรือเปล่าล่ะ จะหลุดตอนล่ากขึ้นมาเนี่ยแหละ นี่ไงโอ้ยดิ้นใหญ่เลยโอ้โห สองตัวสองตัว ปลานิลนะเพื่อนนะเห็นละ มาละมาละ
น่าจะหลุดไปสองตัวเหมือนกันเมื่อกี้นี้
หลุดด้วยเหรอมีหลุดด้วย
ไม่แพ้นี่ไงเวลาเราดึงมันเนี่ย
เออ เอ้ไม่เป็นไรมีเยอะหวานได้เรื่อยๆ
ใช้โอเคนะ ใช้ใช้ได้อยู่นะ
นะนี่ครับ
นี่ปลากระบอกด้วยเป็นไง
เอามีปลากระบอกติดมาด้วยเพื่อนนี่
ปลากระบอกด้วย
นะ นี่
นี่
ปลากระบอกติดมาด้วยนะครับนะนี่ปลานิลเรานะ
นี่สดสด
อ้วนๆเลยนะครับนะ นี่น้ำทะเลมันดันขึ้นมานะมีหลงมาแล้วนะปลากระบอกนะ ลงไป นี่ปลานิลนะ นี่ไซส์ใหญ่หน่อยตัวนี้ ตัวนี้ตัวเล็กหน่อยนะ อืม
อ๋อ
อ่ะ มีปลากระโดดข้ามมาจากฝั่งนู้นครับนะเดี๋ยว ตานโชขึ้นไปดูนิดหนึ่งนะครับนะน่าจะค้างอยู่แนวกั้นนะ แถวนี้นะ มีปลากระโดดลงมา ดูเจออะไรเจอตัวอะไร เอ้าโหยมาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะ เอ้ยมีอีกมีอีกข้างบนมีอีก ปลามันกระโดดข้ามมานะฝั่งข้างบนนี่จะเป็นเอ่อที่ระบายน้ำนะสูบน้ำจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับนะมันจะมีค้างอยู่ตามแท่นนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนนะลงมาแล้วนี่
อันนี้ไม่ต้องหวานเลยไปจับเอาเลยครับ
ไม่ต้องหวานเลยจับเอาเลยนะโอ้โห
จับเอา
สวยๆเลยนะ ตะเพียนนะครับนะมาเก็บเข้าสต็อก เดี๋ยวเต็มถุงก็พอแล้ววันนี้นะ
โอ้ยเต็มแล้วแหละแต่ว่าแถมไปแล้วรอดหนึ่งนะ
<laughs> ยังมีข้างบนอีกนะปลานะเพื่อนๆนะอันนี้อันนี้รอบสองนะข้างบนนี่เก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะ โอ้ทะลงฟันแล้วนะ ขึ้นไปดูแล้วนะ ขึ้นไปเช็คปลาก่อนนะเมื่อกี้กองเชียร์บอกมีปลาลงมาอีกแล้วนะ แต้มสองแต้มนะลองดูสิ ปลากระโดดข้ามมาเลยนะเพื่อนนะ ดูดิอยู่ไหม นู่นนู่นนู่นชี้แล้วชี้แล้ว ชี้แล้ว แนวนู้นนะผมไม่ได้ขึ้นไปถ่ายเพื่อนนะผมกลัวลื่นนะ เขาก่อนลื่นไปรอบหนึ่ง <laughs> เจ็บนานเลย <laughs> โอ้โห มาแล้วเนี่ย สวยอยู่นะตะเพียนนะ โชคชัยลงมาแล้วเนี่ยโชว์ผลงานหน่อยเนี่ย
ยังไงครับ
โอ้ตะเพียน
ตัวไซส์ไซส์ใหญ่หน่อย
จับยากไหมครับตัวนี้
โอ้โหโคตรง่ายเลย โคตรง่ายเลย
<laughs> ช้อปปิ้งเอาเลยเหรอ
ช้อปปิ้งโคตรง่าย
<laughs> หยิบเอาเลย <laughs> อ่ะลงถุงไว้ก่อน ตอนนี้เพื่อนนะกำลังมันเลยนะนี่ท่านโชคชัยลงไปนู่นแล้วนะน้ำขึ้นมาถึงหน้าอกแล้วนะน้ำเริ่มสูงแล้วนะครับนะเมื่อกี้ก็วิ่งขึ้นไปข้างบนมานะเมื่อกี้นะนู่นบนนู้นเลยนะเพื่อนดูดูแนว แบบนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวปลามันลงมาก็เดี๋ยวขึ้นไปใหม่นะแต่ตอนนี้เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้ก่อนนะ
เอางาน ตรงนี้หน่อย
อ่ะลุย
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอเคนะเดี๋ยวไปลุ้นกันเพื่อน
โอ้ยเพื่อนปลาดิ้นนะปลาดิ้นนะ
โอ้ยดิ้นอีกแล้วโอ้ยดิ้นเกือบทุกรอบเลยอ่ะ มันหมานะรอบนี้นะ รอบนี้น้ำขึ้นเนี่ยมีปลาให้ลุ้นเกือบทุกรอบนะต่างกับแบบคราวก่อนนิดนึงคราวก่อนนี่ค่อนข้างเงียบนะผมต้องไปหน่วนว่าตรงนู้นนู่นออกไปทางนู้นทะเลนู่นครับนะ แต่ว่ารอบนี้มาเช็คตรงเนี่ยตรงระบายน้ำหัวสูบตรงนี้เนี่ย ถ้ามีตัวอยู่ก็อยู่ตรงนี้เพื่อนนะไม่ต้องไปไหนนะแล้วก็รอน้ำลงอีกรอบหนึ่งครับ พอน้ำลงเนี่ยเราก็จะเห็นตัวปลาเลยคราวนี้นะ
โอ้โหตัวสองตัว
นี่ฮะดิ้นใหญ่เลยนี่ไง กี่ตัว
สองตัวครับเพื่อน
กี่ตัวเอ่ย
สองตัวนะครับ
สองตัวเพื่อนนะ สองตัวนะมองผมมองเห็นแค่ตัวเดียวนะอีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ในแหนะ เห็นไหมเข้ากับทุกรอบเพื่อนนะ เอาง่ายๆรอบละตัวยี่สิบรอบยี่สิบตัว
เดี๋ยวระวังตรงกลางมั่งเดี๋ยวเราไปหมู่นึงมั่ง
อืมนี่นะมาละมาละ
นี่ไงเพื่อน
เออนี่ไงสองตัวเห็นแล้วครับนะโชว์เพื่อนหน่อยนะมองไม่เห็นเลยในกล้องเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไงครับ นี่ตัวหนึ่ง
นี่ครับ
เพื่อนเดี๋ยวนี้ตัวหนึ่ง
อืมไซส์ประมาณนี้งั้นเพื่อนนะ เฉลี่ยประมาณสักสี่นิ้ว ไซส์เฉลี่ยเพื่อนนะอ้วนๆเลยนะครับนะ เอานะเพื่อนๆนะเจอปลาตะเพียนนะ ขึ้นแหไม่ทันนะ อ่ะ
โอ้เปลี่ยนแผลไม่ทัน
เอาขึ้นแหไม่ทันเร็วด่วนเลยตะเพียนลอย อ่าละย่องมาแล้ว ดูว่าจะอยู่หรือเปล่า เอา อีกขอบแท่นปูนขอบแท่นปูน อ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเพื่อนนะผมย่องไปก่อนนะครับนะ เป็นไงเป็นไงดิ้นไหม อึ๊บเดี๋ยวผมพยายามเดินมาอยู่เพื่อนนะค่อยๆไปรองเท้าผมลื่น <laughs> เดี๋ยวเจ็บตัว <laughs> อ่ะ นี่นี่นี่
ตัวเดียวมันจะตัวเดียวหลายตัวเยอะด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนดูเพื่อนดู
โอ้ ย โอ้ ย เพียบเลยโอ้โห
นี่ครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ สุดยอดเลยครับเพื่อน
รอเลยรอเลยโอ้โหรอบเดียวนี่มาแล้วนะ
เป็นไงครับ นี่ครับ นี่ เป็นไงรอดเดียวครับผมเพื่อน
นี่ฮะ โอ้โห แจ๋ว
โคตรสุดยอด
เกือบสิบตัวน่ะ
โอ้โหเป็นซิปเลยครับ
โอ้นี่นี่ตัวเล็กล่วงหมดนะตัวเล็กล่วงหมดเลย
นี่สายครับโอ้โหตัวนี้ล่วงป๊อกปักป๊อกปักเลย
โอ้ยไปคุ้มเลยรอบเดียวเนี่ย
ไป รอดเดียว
แจ๋วเลยนะแบบนี้นะฮะ เอาเป็นไงปลดไหวไหมครับรอบนี้
โอ้โหรอดที่เกือบปวดไม่ไหวครับผม
รอบนี้ปลดกันเหนื่อยเลยนะโอ้ปลานิลไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย เฉลี่ยประมาณตัวสี่นิ้วนะครับนะเพื่อนๆนะ ปลานิลปลาตะเพียนนะครับนะ ปลาตะเพียนก็จะใหญ่กว่าหน่อยนึง
นี่อยู่ใต้ปลาตะเพียนครับผมเพื่อน
อ่ะอยู่ไซส์ปลาตะเพียนนะ โอ้ยปลาตัวเล็กเยอะหมดเลย ปลาตัวเล็กเยอะแยะเลยปลาทะเล
โอ้เพียนปลาเยอะครับเพื่อน
นี่ตะเพียนนะตะเพียนตัวใหญ่หน่อยนะ สี่นิ้วห้านิ้วได้นะตะเพียนนะ ถ้าปลานิลก็เฉลี่ยสี่นิ้วนะ แจ๋วเลย นี่ดูนะ
หาออกเพื่อนออ้กออก
โอ ยปลาออกปลาออก ลงมานะผมเห็นปุ๊บนี่บอกท่านโชคชัยปั๊บเลยนะ ปลาลงมาตามน้ำนะเดี๋ยวไปแล้วนะ ดูดิว่าใครจะเจอก่อนนะซ้ายมือเลยซ้ายมือเลย ซ้ายมือซ้ายมือ อ่า น่าจะตะเพียนนะเห็นขาวๆแวบๆนู่นซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือตรงนี้อยู่ตรงนี้ เจอไหมแถวนั้นแหละ เดี๋ยวต้องเจอต้องเจอผมเห็นมันลงมา เดินตามมาเลยถ้าไม่เจอเดินตามลงมา อาจจะมาค้างแถวนี้ อ้าวเนี่ยเจอแล้วเห็นไหมไอ้เธอ บอกแล้วผมเห็นมันลงมา นี่ดูอ่าตะเพียนนะมามาดูใกล้ๆมาแล้ว
จับโคตรง่ายมากเพื่อนสุดยอดง่ายมาก
จับง่ายไหม <laughs> มองเห็นพอดีเมื่อกี้เนี่ยมันโดดลงมา
ไม่ต้อง ไม่ต้องหวาน
เออ นะเจ๋วเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เมื่อกี้เนี่ยผมมองขึ้นไปพอดีนะมันโดดลงมาตรงน้ำนั่นนะเห็นตัวพอดีเลยครับเพื่อนๆนะตั้นโชควิ่งเลยทีนี้ <laughs> อ่าโอเคโอ้สวยงามนะตอนนี้คือเราก็หว่านแบบหว่านซ้ายหว่านขวาตรงกลางนะเพื่อนนะหว่านไล่ไปเรื่อยนะเช็คซ้ายเช็คขวานะครับนะ เอาอีกแล้วปลานิ่งอีกแล้วอุ้ยหมานจริงนะปิดน้ำรอบนี้นะ ได้อยู่นะ คือเวลาหัวสูบปิดน้ำเพื่อนๆบอกงี้นะถ้าเขาปิดน้ำตอนที่น้ำทะเลกำลังขึ้น มันจะมีโอกาสเจอทั้งปลาน้ำจืดและก็ปลาน้ำเค็มนะครับแต่ถ้าเขาปิดน้ำตอนน้ำทะเลกำลังจะลงเนี่ยมันจะเป็นปลาน้ำจืดน้ำจืดก็จะลงไปอยู่ในทะเลแล้วก็รอรอบให้น้ำทะเลขึ้น มันก็จะมีทั้งปลาทะเลและปลาน้ำจืดแต่ว่าโดยส่วนมากนี่จะเป็นปลาน้ำจืดที่ค้างอยู่ก่อนนะครับนะเพราะนั้นแต่รอบนี้ไม่เหมือนกัน
ตัวตัวเล็ก
นี่ไงมีตัวนะ
ตัวเล็ก
อ๋อเป็นปลานิลใช่ไหม
ได้ตัวเล็ก
โอเค เอาถุงให้ท่านลูกชายนะสี่ห้าตัวนะเนี่ย
นี่ไงเพื่อน สี่ห้าตัวครับใส่สวย
โอ้ได้นะรอบเดียวเนี่ยเพื่อนนะ คราวก่อนสิบตัวนี่ก็สิบห้าตัวแล้วนะ <laughs> สองรอบนะตรงนี้นะ โอ้เจ๋วเลย
เริ่มไปเริ่มไปแล้ว นะ เข้าไปแล้ว นี่ว่าอย่างนี้ ไปยัง
เอาเลยเอาเลยนะว่าอะไรเนี่ย อุ้ย เอาแล้ว
ผมกินปลาป่ะนะ วิ่ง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 
เอาปลาดิ้นแล้วปลาดิ้นแล้ว มาทุกรอบเพื่อนนะ
ปลาใต้โลก็ไม่รู้เนี่ย วิ่งแรง
จะ จับปลาก่อนเลย
นะ
ไซโลนี่เอาปลาก่อนเลยตัวเดียวก็เอาแล้ว <laughs> นี่ไงปลาดิ้นปลาดิ้นโอ้นี่ฮะมาแล้ว
เดี๋ยวสองตัวครับ
เป็น ตะเพียนนะครับเพื่อนนะ
เตรียม
ตะเพียนสองตัวเลย
นี่สองตัวเลยครับ
อืม นะ
นี่
นะรอบเดียวสองแต้มนะนี่
โอ้ยไปครับ
ล่วงล่วงเมื่อกี้ก็ล่วงไปทีหนึ่งแล้ว เอานะ
มาแล้วมาแล้วเพื่อน
ปลาขึ้นมาว่ายนะต่อหน้าต่อตานะเดี๋ยวดูนะ จัดให้หน่อย อืม จัดให้หน่อยนะดูว่าจะอยู่หรือเปล่าครับอุ้ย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 
ไม่รู้ออกไปอ่ะ ดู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 
อ้าวอยู่กับเพื่อนนะ
ปลาก็อยู่แม้แต่ข้างบนก็ยังมีนอกแหก็มีหน้าแหก็มี
อ่าดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลย
นอกแหก็มีปลา
อ่ะไปดูใกล้ๆครับ
หน้าแหก็มีปลา
อุ้ยหลายตัวเลยนะเนี่ย
นอกแหก็มีในแหก็มีครับผม
ทางในแหนอกแหเพื่อนนะ
ข้างในแหข้างนอก
สามแต้มนะรอบเดียว
สามแต้มครับ
แจ๋วเลย อืม ไอ้ปลดปลานี่นะแล้วก็มีปลาลงมาตัวหนึ่งตรงนี้นะ มาเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูฮะอยู่ใกล้ๆนะ นี่อยู่ตรงนี้นะ
เจอยัง
มาท่านลูกชายมา
อยู่ไหน
นี่อยู่ตรงนี้ตามมา ใกล้ๆเลย
ไหน
นี่นี่หลังหลังแนวนี่หลังแนวนี่ นี่ทางนี้ทางนี้
ไหน
นี่นี่ไปแล้วไปแล้ว
ไหนไหนดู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 
นี่นี่นี่ นี่นี่กำลังจะลงแล้ว เออ วิ่งวิ่ง
จับแล้วเพื่อนเรื่องพวก
โอ้ย โอ้จับยากน่าดูเลยตัวนี้เนี่ย
โอ้โหจับโคตรยากเลย
ตะครุบเอาเลย โอเค
เรื่องข้างบน
อะมาแล้วก็ไปเช็คหน่อยได้มีเปล่า
เดินมาแล้วอีกแล้วไปดูหน่อย
อะมาแล้วไปดูหน่อยแล้วกันนะ เผื่อเจอเพิ่มนะ
ไม่น่าจะมี
มาเรื่อยๆเพื่อนนะปลาลงมาเรื่อยๆครับโดดมาเรื่อยๆ
ไม่มี
ไม่เจอนะไป วางข้างล่างเนี่ยรอบหนึ่งสองสามตัวนี่ก็สบายแล้ว
โอ้ยรอดถอดไม่ไหวนะ <laughs> ปลาโคตรเยอะ
สิบรอบก็ยี่สิบสามสิบตัวแล้วนะ
ปลาโคตรเยอะเลยนะ โอ้ย
ระหว่างท่านโชคชัยหวานไปนะนี่อยู่ข้างหลังเนี่ย ผมก็นั่งดูปลาอยู่ข้างหน้านะฝั่งนี้เพื่อนนะนี่ ข้างหน้าผมนี่เป็นทางนี้นะ
เดี๋ยวไม่เจอไม่เจอ
นั่งดูปลาลงมาตามน้ำนะ แต่งานรอบนี้
ดิ้นอยู่แต่ไม่รู้ว่าดิ้นเข้าดิ้นออกนะ
เอาดิ้นอยู่ <laughs> ดิ้นตลอดเรื่อยๆนะ
แต่ไม่รู้ว่าดิ้นเข้าดิ้นออกนะเพราะปลาตัวกลางยังอยู่ในแหอยู่ตัวนึง
เออ อ๋อโอเคเมื่อกี้ปลา มันมีปลาตัวเก่าอยู่ในแหนะได้มาตัวหนึ่งนะแล้วก็ไม่ได้ปลดนะเพื่อนๆนะหวานไปเลยครับ สงสัยปลาตัวเดิมนั่นแหละ
ฮะ มันไม่แน่แต่ไม่รู้ว่าดิ้นเข้าดิ้นออกนะ
<laughs> ดูดิ จะมีมากกว่าหนึ่งแต้มเปล่านะตอนนี้คือต้องมียืนพื้นหนึ่งแต้มก่อนนะ
เฮ้ยมีมากกว่าหนึ่งแต้ม
อุ้ย หลายตัวนะ
สอง สงสัยตัวใหม่เข้ามาตัวหนึ่ง
นี่นะ สามตัวเพื่อนนะ เออเจ๋วเอาตัวนั้นไปล่อมาใช่ไหม
ตัวนี้ไปรอดหนึ่ง
อ่าดูนะ
อุ้ยสามไม่ใช่สองไม่ใช่สองสามสาม
สามแต้มเพื่อนนะ
ใช่
สามแต้มนะเอาไปล่อมาตัวหนึ่งได้เพิ่มมาสองนะโอ้แจ๋ว
ให้ไปล่อไปหาเพื่อนมันตัวหนึ่ง
ตอนนี้น้ำสูงสุดแล้วนะเพื่อนนะกำลังไล่ลงแล้วนะครับนะ น้ำกำลังไล่ลงไปเรื่อยๆนะ จะแห้งก็ประมาณนู่นนะครับ สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับน้ำถึงแห้งนะครับนะตอนนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับนะ ตอนนี้ระดับน้ำสูงสุดอยู่ประมาณสามเมตรยี่สิบนะครับนะ ซึ่งเราผ่านจุดนั้นมาแล้วนะ ตอนนี้ไล่ลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับนะทยอยลงไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นไปได้นะ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูตอนน้ำใกล้แห้งนะครับ ประมาณหน้าแข้งหัวเข่าเนี่ยเราจะเห็นตัวปลาครับเราสามารถที่จะ เอาฉมวกไล่แทงนะเอาหอกไล่แทงนะแล้วก็ไล่หว่านไล่จับได้เลยนะครับนะดีไม่ดีเจอกุ้งแม่น้ำด้วยนะครับนะ เอาล่วง <laughs> ขึ้นแนวกั้นคลื่นแล้วล่วงครับ <laughs> แนวกั้นน้ำครับ อ่านะ ปลาหายหมดแล้ว <laughs> โอเค
หาแนวกั้นไม่เจอ ขึ้นใหญ่เลย
ปลาดิ้นใหญ่เลยเพื่อน ปลานิลก็ดิ้นเก่งนะทำไปเล่นไป ปลานิลปลาตะเพียนมันก็ดิ้นนะตัวเดียวสองตัวมันก็ดิ้นจัง
รู้เหมือนกัน ไปใหญ่ได้ดีนะ
ปลาใหญ่ตลอดแหละครับคนนี้นะ
ปากกระบอก ปากกระบอกขึ้นมา
อ่าเห็นบอกว่าคำเจอปลากระบอกเพื่อน
น่าจะหลายตัวเลยนะ
เออนี่ไง
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ไอตัวเนี่ยสองสามตัวเพื่อน
สองสามตัว
อ่าสองสามตัวนะครับนะ ซ่อนในแหหรือเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ นะ
ใหญ่
เอ้ยสามสี่ตัวนู่นเพื่อนนะมีปลากระบอกมาด้วยนะแล้วก็ปลานิลอ้วนๆเหมือนเดิมนะครับนะโชว์เพื่อนหน่อยนะโชว์หน่อยนะ
อ้วนปักเลยอะ
นี่นะไซส์นี้นี่คือเจอเป็นมาตรฐานนะไซส์นี้นะ
เยี่ยม อืมปักเลยอ้วนพอกกรอบ
อ้วนๆเลยนะ
เนื้ออร่อยกำลังมัน
เพื่อนนะก็คิดว่าวันนี้น่าจะพอแค่นี้แล้วนะเพราะว่าก็ได้ระดับหนึ่งแล้วนะซึ่งก็ทวารอีกก็ได้อยู่ครับแต่ว่าพอแล้วครับ <laughs> พอแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยให้ดูนะเดี๋ยวน้ำนี่ลงไปเรื่อยๆนะครับนะก็ไม่แน่คืนนี้อาจจะแวะเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับนะก็เดี๋ยวท่านชัยเดี๋ยวให้ท่านโชคชัยเก็บอีกสักรอบสองรอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูปลารวมกันนะครับ อ่าโอเคเพื่อนนะก็เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนกับท่านโชคชัยกันแล้วนะนี่ท่านโชคชัยอยู่นี่นะครับนะ ดูระดับน้ำก่อนเนี่ยนะ ค่อนข้างสูงนะ อ่ะผลงานไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับ
เนี่ย
อ่ะเพื่อนดูข้างหลังนิดหนึ่งนะครับนะผมก็อยู่กลางน้ำนะเนี่ยน้ำก็ระดับหน้าอกเท่าท่านโชคชัยครับนะ นี่โอเคนะ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับผม เพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนดูผลงานปลารวมนะนี่ โอ้โห เยอะแยะมากมายนะท่านโชคชัยโชว์หน่อยมีปลาอะไรส่วนมากเป็นปลานิลไหม ปลานิลปลาตะเพียนไหม นะ
ใช่
เนาะแล้วก็มีปลากระบอกปนมาบ้างเพื่อนนะ
ปลานิลตะเพียนตะเพียนก็ไซส์ใหญ่นะเพื่อนนะโอ้โหดูดิ
อืม เพียนโอ้ดูดิฮะไซส์ใหญ่นะ
อ้วนปักแหละ
อ้วนๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ
อ้วนปักหายากนะไซส์เนี่ย
ก็ ประมาณสองชั่วโมงนะเพื่อนๆนะกับท่านโชคชัยวันนี้นะครับนะก็เดี๋ยวคืนนี้อาจจะแวะเข้ามาดูอีกรอบนะครับนะ โอเคครับ
ลาครับ
โอเคครับเพื่อนนะก็วันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับนะได้เวลาต้องแยกย้ายแล้ว
ครับวันนี้ยังไง อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยครับด้วยนะครับอย่าลืมให้กำลังใจหน่อยนะครับ
เออขอกำลังใจหน่อยเดี๋ยวคืนนี้อาจจะแวะมาดูใหม่เนาะ
ครับ เดี๋ยวคืนนี้ค่อยมาเจอกันใหม่
โอเคครับ
เพื่อนลางครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ